คุณเคยเจอคนอายุห้าสิบที่ดูเหมือนอายุสามสิบห้าบ้างไหมคะ หรือว่าคุณเคยเจอคนที่อายุสี่สิบแต่ยังดูเหมือนยี่สิบปลายๆกันบ้างหรือเปล่า ครูเก๋ไม่ได้กำลังพูดถึงคนที่เขาลงทุนหลายแสนบาทเพื่อไปทำศัลยกรรม หรือว่าซื้อครีมราคาแพงๆหรอกนะคะ แต่ครูเก๋กำลังพูดถึงคนที่เขามีพลังงานที่เปล่งประกายออกมาภายในดวงตา เขามีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เขามีความกระฉับกระเฉงที่ไม่เคยยอมจำนนต่อจำนวนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นตามบัตรประชาชนนั่นเอง พวกเขามีความลับอะไรกันแน่ ความลับที่ว่าด้วยการต่อต้านความแก่ชรา นี่ไม่ใช่เรื่องของพันธุกรรม แต่มันเป็นกฎทางจิตวิทยาค่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณหยุดกระบวนการแก่ชราในระดับเซลล์ได้เลยทีเดียว และนี่คือการเดินทางที่ลึกซึ้งสู่การค้นพบ สามกฎจิตวิทยาที่จะทำให้คุณไม่แก่ เมื่อเวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆ กฎที่คุณทำและปฏิบัติต่อไปนี้ หากคุณทำตามแล้วแล้วก็ การใช้ชีวิตของคุณจะอยู่อย่างเยาว์วัยไปตลอดกาล ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะหยุดแก่จากภายใน เรามาเริ่มที่กฎข้อแรกกันเลยค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งการโอบกอดความไม่รู้ คุณรู้ไหมคะ ว่าความแก่มันเริ่มต้นเมื่อคุณคิดว่าตัวคุณเองรู้ไปหมดทุกอย่าง สิ่งแรกที่มันฆ่าความอ่อนเยาว์ในตัวเรา นั่นคือความยึดติด และก็ความมั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดเปิดใจให้ข้อมูลใหม่ๆ สมองของคุณก็จะปิดตัวลงค่ะ จิตวิทยาของสมองที่ไม่แก่ งานวิจัยเขาบอกเอาไว้ว่า สมองของคนเราสามารถสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆได้ตลอดชีวิต ตราบใดที่เรายังคงบังคับให้ตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ ตื่นเต้นกับเรื่องราวต่างๆที่จะได้เรียนรู้ และนั่นแหละค่ะ มันก็เหมือนกับเราบริหารสมองอยู่ตลอดเวลา เหมือนพาร่างกายเราไปฟิตเนสไปเข้ายิม อันนี้ก็คือเป็นการเข้ายิมสมอง ที่จะทำให้สมองของคุณฟิตอยู่เสมอนั่นเอง ดังนั้นนะคะ คนที่เขาดูอ่อนเยาว์ เขาจึงมักเป็นนักเรียนที่พัฒนาตนเองและเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิต พวกเขาอยากรู้ พวกเขาอยากลอง พวกเขาไม่กลัวที่จะเริ่มทำอะไรที่ดูไม่เข้ากับอายุตัวเอง พวกเขารู้ว่าการเป็นมือใหม่มันคือสิทธิพิเศษของชีวิต และมันทำให้เขากระปรี้กระเปร่าและก็มีชีวิตชีวาค่ะ การใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ ทำอะไรเดิมๆ ฟังอะไรเดิมๆ บอกตัวเองว่าฉันแก่เกินไป ฉันไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน ชีวิตของฉันมันล่วงเลยมาจนถึงวัยขนาดนี้แล้ว นี่เป็นเสียงกระซิบที่จะฆ่าความเยาว์วัยของคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณแก่เกินไป คุณไม่เหมาะไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งสิ้น คุณกำลังฆ่าความอ่อนเยาว์ของตัวคุณเอง ด้วยความคิดของคุณเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการที่คุณจะปฏิบัติเพื่อโอบกอดความไม่รู้ เทคนิคที่หนึ่งก็คือ จงอนุญาตให้ตัวเองทำผิดพลาดบ้าง คนเราถ้าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ย่อมไม่มีอะไรผิด แต่ว่าการลองให้ตัวเองผิดพลาดนั่นหมายความว่าคุณต้องลองทำสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่น ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คุณอาจจะทำอาหารทานอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน ลองทำเมนูใหม่ที่คุณไม่เคยทำดูสิคะ รับรองว่าถ้าคุณไม่เคยกินไม่เคยทำ การทำมันอาจจะผิดพลาดได้บ้าง ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะได้เรียนรู้ค่ะ จงฉลองให้กับความโง่เขลาของคุณแค่ชั่วคราว เพราะนั้นมันจะทำให้คุณได้รู้สิ่งใหม่ มันจะทำให้คุณเกิดสัญญาณว่าคุณกำลังขยายขอบเขตของตัวเองแล้วค่ะ เทคนิคที่สอง คือการเปลี่ยนคำถาม แทนที่คุณจะถามว่า ฉันต้องทำอะไรเพื่อความสำเร็จ คุณจงถามว่า ฉันยังขาดความรู้เรื่องใดที่สำคัญต่อโลกใบนี้บ้าง การที่คุณเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนโฟกัส มันจะทำให้คุณเปลี่ยนจากการเอามาเป็นการเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วนอกจากนี้คำพูดของคุณก็ต้องสอดคล้องกันด้วย คำพูดทรงพลัง นั่นหมายความว่าการแก่ชราทางร่างกาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่การแก่ชราทางจิตวิญญาณ เป็นทางเลือกที่คุณสามารถปฏิเสธได้ในทุกๆวันค่ะ กฎข้อที่สอง กฎแห่งจุดประสงค์ที่อยู่เหนือตัวเอง ข้อนี้นะคะ ความหลงไหลจะทำให้คุณลืมว่าตัวของคุณเองอายุเท่าไหร่ หากเราย้อนกลับไปที่ปรัชญาอิชิไกของชาวโอกินาวา ผู้ซึ่งที่มีอายุยืนยาว พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างเหลือเชื่อ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อรอเกษียณอายุ แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง การที่เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย อยู่อย่างมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง มันจะทำให้ร่างกายของเราหลั่งสารแห่งความสุข และก็ลดฮอร์โมนแห่งความเครียดค่ะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มีอะไรที่ต้องทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีคุณค่า และคุณก็มีพลังงานที่จะลุกขึ้นมาทำมันทุกวัน พลังงานที่คงที่นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับของความอ่อนเยาว์ แต่ว่าอันตรายของการเกษียณทางจิตวิญญาณนั่นก็คือ หลายคนมักจะคิดว่าตัวเองหมดไฟ ตัวเองหยุดฝัน บางคนเพิ่งจะอายุ สี่สิบ ต้นๆ ก็รู้สึกว่าหยุดสร้างสรรค์ และจดจ่ออยู่กับการสะสมหรือการบ่นถึงอดีต อยู่แบบใช้ชีวิตไม่มีจุดประสงค์ อยู่แบบการรอคอยความตายอย่างช้าๆ ในขณะที่ร่างกายของคุณยังสามารถสร้างประโยชน์อะไรได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ และนอกจากนี้ค่ะ ครูเก๋มีวิธีในการปฏิบัติเพื่อค้นหาและก็ขับเคลื่อนจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ เทคนิคข้อที่หนึ่ง ลองจินตนาการว่าในวันสุดท้ายของชีวิต คุณอยากจะให้ผู้คนพูดถึงคุณว่ายังไง อยากจะให้เขาพูดถึงสิ่งที่คุณสร้างอะไร อยากจะให้เขาพูดถึงประโยชน์หรือคุณค่าที่คุณได้มอบให้กับโลกใบนี้ไว้อย่างไร และเทคนิคข้อที่สองค่ะ จงมีโครงการที่คุณยังทำไม่เสร็จ จงสร้างงานอดิเรก งานอาสา หรือโครงการที่คุณไม่หวังผลกำไร ไม่หวังผลตอบแทน ที่อย่างน้อยคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้า ปีในการทำมันให้เสร็จ การมีพันธะผูกพันในระยะยาวกับสิ่งที่คุณรัก จะทำให้คุณมีเหตุผลที่คุณอยากอยู่ต่อ และคุณก็จะอยากทำมันให้สำเร็จค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอายุเป็นเพียงสถิติ แต่ความหลงไหลมันคือเชื้อเพลิงของจิตวิญญาณที่ไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยนั่นเอง ต่อไปเป็นกฎข้อที่สามค่ะ การควบคุมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายใน คุณแก่ตามคำพูดที่คุณบอกกับตัวเองนะคะ ยิ่งคุณพูดว่าคุณแก่ คุณก็จะแก่ คุณพูดว่าคุณหมดไฟ คุณก็จะหมดไฟ คุณเป็นไปตามสิ่งที่คุณพูด กฎข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือการจัดการกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายใน เสียงในหัวของคุณนั่นแหละค่ะ หลายคนมีเสียงเล็กๆในหัวที่คอยตอกย้ำความผิดพลาดในอดีต หรือว่าคอยบอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก เธอมันแย่ เธอมันแก่แล้ว ความรู้สึกผิด ความละอาย และความไม่คู่ควรเหล่านี้ มันจะสร้างความเครียดแบบเรื้อรัง ที่จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียด หรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ผลทางเซลล์ก็คือนักวิทยาศาสตร์พบว่าความเครียดทางอารมณ์เรื้อรังสามารถทำให้เกิดสิ่งที่เป็นทำ เอ่อ สิ่งที่จะทำลายเซลล์ของคุณ ยิ่งคุณคิดมากยิ่งคุณเครียดก็จะทำให้คุณน่ะแก่ไวขึ้น ดังนั้นนะคะ หากคุณไม่อยากจะให้ชีวิตของคุณสั้นลง ไม่อยากจะให้ร่างกายจิตใจของคุณแก่ชรา ไม่อยากจะให้เซลล์ของคุณเสื่อม คุณต้องเลือกที่จะไม่เครียดกับเรื่องราวต่างๆ รู้จักปล่อยวางปล่อยผ่าน ทำสติทำสมาธิ เพื่อให้ตัวของคุณเองรู้สึกสงบและก็มีความสุขค่ะ ดังนั้นคนที่เขาดูอ่อนวัย เขาจึงไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญในการจัดการอารมณ์ พวกเขายอมรับความผิดพลาดได้รวดเร็ว และพวกเขาก็เลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ให้อภัยตัวเอง ผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยพลังบวกค่ะ วิธีที่คุณจะปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะควบคุมเสียงวิจารณ์ หรือว่าเสียงในหัวของคุณนั้น เทคนิคข้อที่หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงวิจารณ์ดังขึ้น คุณจงเปลี่ยนสรรพนามในการพูดกับตัวมันว่า จากคำว่าฉัน ให้เป็นคำว่าคุณ อย่างเช่น จากคำว่า ทำไมฉันถึงเป็นคนซุ่มซ่ามอย่างนี้ ให้เป็นคำว่า ไม่เป็นไรนะ คุณทำผิดพลาดได้ ซุ่มซ่ามได้ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวสักหน่อย เห็นไหมคะ การทำแบบนี้มันจะสร้างระยะห่างทางอารมณ์ และมันก็จะลดความรุนแรงของความรู้สึก ที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองแย่และเอาแต่ต่อว่าตัวเองค่ะ เทคนิคที่สอง การบำบัดด้วยความรู้สึกขอบคุณ การฝึกขอบคุณทุกวันมันจะเปลี่ยนโฟกัสจากสมองของสิ่งที่ขาดเป็นสิ่งที่มี การรู้สึกอุดมสมบูรณ์นี้มันคือวัคซีนที่ดีที่สุดในการต่อต้านความคิดเชิงลบที่จะทำให้เรารู้สึกแก่ค่ะ และเทคนิคข้อที่สาม การให้อภัย จงให้อภัยผู้อื่น จงให้อภัยตัวเองในเรื่องที่คุณเคยเสียใจในอดีต การที่คุณปล่อยวางภาระทางอารมณ์ในอดีต มันคือการยกน้ำหนักหลายสิบกิโลออกจากบ่า ทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้อย่างเบาสบาย และนี่แหละค่ะ คุณไม่เครียด คุณก็จะยิ่งอ่อนเยาว์ และแน่นอนค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ ว่ากฎสามข้อที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงพลังมากๆที่ครูเก๋ได้บอกไปมีอะไรบ้าง กฎข้อที่หนึ่ง การโอบกอดความไม่รู้ คุณต้องเป็นนักเรียนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นนักพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ข้อที่สอง กฎแห่งจุดประสงค์ที่อยู่เหนือตัวเอง จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จงใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และข้อที่สาม การควบคุมเสียงวิจารณ์ภายใน การควบคุมเสียงในหัวของคุณเอง จงพูดกับตัวเองด้วยความรักและความเมตตาค่ะ การตัดสินใจที่จะไม่แก่ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องของการผ่าตัดการศัลยกรรม หรือการใช้ยา แต่มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจในแต่ละวันของคุณ ที่คุณจะใช้กฎทางจิตวิทยาทั้งสามข้อนี้ คุณไม่ได้ถูกควบคุมโดยนาฬิกา แต่คุณคือผู้ควบคุมเวลาของคุณเองค่ะ คุณจะผ่านคุณภาพของความคิดและพลังงานที่คุณสร้างขึ้นมาได้ ด้วยตัวของคุณเอง อย่าลืมนะคะ ว่าคุณไม่ได้แก่ตามอายุ แต่คุณแก่ตามความหยุดนิ่งของความคิดของคุณ ก่อนจากกันครูเก๋อยากจะให้คุณช่วยตอบคำถามว่า ในสามข้อของหลักจิตวิทยานี้ ไม่ว่าจะเป็นความไม่รู้ จุดประสงค์ การควบคุมเสียงวิจารณ์ คุณคิดว่าข้อไหนที่คุณรู้สึกว่าถูกละเลยมานานแล้วมากที่สุด และคุณจะมอบของขวัญแห่งความอ่อนเยาว์ชิ้นนี้ให้กับตัวเอง ได้อย่างไรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับพลังงานและแรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าพลังงานดีๆแห่งความอ่อนเยาว์มันสามารถทำได้ด้วยตัวของแต่ละคนเอง และแน่นอนค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไร คุณสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน กดติดตามกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ